ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้รับบทเรียนนะครับจากคนเขมรเนี่ยมามากมายพอสมควรจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเรายังรับบทเรียนจากเขมรไม่พอกันอีกหรือไงครับ ถ้าเรายังรับบทเรียนในอดีตจากเขมรยังไม่พอเนี่ยเราควรจะย้อนกลับไปดูในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเราได้รับบทเรียนจากเขมรจากพวกละแวกมันมากมายขนาดไหนถึงขั้นสมเด็จพระนเรศตัดศีรษะละแวกเอาเลือดมาล้างตีนเนี่ยนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้คนเขมรมันลูกหลานละแวกมันก็คือคนเขมรนี่แหละครับมันก็ยังสร้างปัญหาให้กับเราอยู่ทำให้ทหารไทยต้องเสียชีวิตไป16นายต้องทำให้ทหารขาขาดไปอีกหลายนายด้วยกันรวมถึงชีวิตพลเรือนที่ต้องตายกันและสภาพที่เรารับไม่ได้คือสามแม่ลูกนอนกอดกันตายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นตรงปั๊มน้ำมัน สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับสำหรับก่อนที่จะไปติดตามรับฟังข่าวสารดีๆจากช่องเขมรวันนี้และป๋าหนุ่ยทีวีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณยิ่ง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยนะครับก็เรื่องของมีเด็กนักเรียนเขมรคนหนึ่งที่มีข่าวว่าถูกตำรวจจับซึ่งผู้กำกับเองก็บอกทำใจลำบากมากแต่เนื่องจากว่ากฎหมายมันอยู่เหนือจิตมันอยู่เหนือกฎหมู่นั้นการที่จะเอากฎหมู่มาบีบบังคับให้เขาต้องทำตามว่าปล่อยเธอสงสารเด็กเธอเขาพูดภาษาไทยได้เขาไม่มีที่อยู่ในเขมรเขาไม่มีบ้านเรือนไม่มีสัญชาติอยู่เขาอยู่นี่ไม่มีสัญชาติอยู่นั่นแหละคือคนไม่มีสัญชาติ เราต้องผลักดันคนพวกนี้ออกโดยการนำสื่อไปว่าไอเด็กคนนี้พ่อแม่มันเป็นใครและพ่อแม่มันสัญชาติอะไรก็มันก็ได้สัญชาติตามพ่อแม่มันไป ไอการที่บอกว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินไม่ใช่ปัญหาของเราครับมันเป็นปัญหาของเขาแล้วถามว่าถ้าพูดอย่างนี้แล้วป๋าแม่งไม่มีมนุษยธรรมเลยเหรอไปปล่อยให้เด็กที่มันไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินคุณเชื่อเขมรได้ยังไงว่าไม่มีที่อยู่คุณรู้ได้ยังไงว่ามันไม่มีที่กิน วันนี้ถ้าคุณปล่อยเขมรแบบนี้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้วันข้างหน้าไอ้พวกที่ยืนเย้ยวๆกันอยู่ตรงนู่นนอกแนวมันก็วิ่งเข้ามาหมดบอกบ้านกูก็อยู่ข้างในกูก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันทุกวันนี้กูนอนกลางดินกินกลางทรายกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมึงจะไล่กูออกได้ไงมึงให้สัญชาติเขาได้กูก็ต้องให้บ้าง คนไทยแม่งเลิกทำตัวเป็นทาสเขมรนาที แม่งบอกเอกราชจะไม่ยอมให้ใครเขาข่มขี่แต่แม่งทำตัวให้เขาขี่ตลอด ยอมแม่งซะทุกเรื่อง แล้ววันนี้มีมาสงสารเด็กเถอะค่ะดิฉันคิดว่าเด็กนักเรียนเขาเรียนดีได้ตั้งเกรด4เป็นเด็กเรียนดี ผมจะบอกครูให้ฟังนะครับเด็กไทยที่ด้อยโอกาสไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในประเทศนี้ยังมีอีกเป็นแสนคน จะเรียกว่านับล้านคนเลยก็ได้ในกรุงเทพยังมีเป็นแสนคนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา กูยังไม่เห็นมีใครเขาเดือดร้อนกับคนกลุ่มนี้เลยทั้งที่จริงๆคนกลุ่มนี้เป็นคนไทยซะด้วยซ้ำ นโยบายเรียนฟรีเรียนฟรีเหี้ยอะไรกูเห็นก็เสียตังค์ตลอดลูกกูก็เกิดมาทันนโยบายเรียนฟรี2รัฐบาลที่ผ่านมาตอนนู้นสมัยรัฐบาลรูปหล่อกับสมัยรัฐบาลลูกเต๋าเนี่ยหน้าเหลี่ยมๆเนี่ย เรียนฟรีเหี้ยอะไรก็กูก็ยังต้องเบิกค่าเทอมจ่ายค่าเทอมตลอดนั่นแหละ มันไม่ได้มีเรียนฟรีหรอกโรงเรียนมันมาพอมึงเรียนบอกมีนโยบายเรียนฟรีไอ้เหี้ยแม่งก็เอาวิชาเสริมเอานู่นเอานี่มายัดนักเรียนให้แม่งเสียตังค์ต่อ โรงเรียนแม่งผลิตเองคิดคอนเทนต์เองทำเองหมดอะ แล้วเด็กไทยอีกกี่แสนคนที่เข้าถึงการศึกษาไม่ได้ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ชุดนักเรียนไม่มีจะใส่เครื่องเรียนเครื่องเขียนก็ไม่มี ทำไมรัฐบาลถึงไม่ไปเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัวตั้งแล้วให้เด็กไทยเราได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาส่งเสริมให้เขาได้เรียนหนังสือ จริงไหมครับ กับแค่เด็กเขมรคนเดียวเนี่ยโอ้โหจะเป็นจะตายความเป็นครูพุ่งปรี๊ดขึ้นมาดีครับความเป็นครูพุ่งปรี๊ดเนี่ยดี นะครับสมกับเป็นแม่พิมพ์แต่ผมอยากจะฝากบอกคุณครูนิดนึงนะครับไอ้ที่บอกว่าเด็กเรียนดีการศึกษาดีมันไม่ได้เป็นเครื่องหมายของการที่จะบอกว่ามันโตไปมันจะเป็นคนดีนะ มันไม่ได้บอกอย่างนั้น และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ประวัติศาสตร์ไม่มีเขมรคนไหนที่แม่งจริงใจกับคนไทยแม่งมาอยู่บ้านเรามันก็มาแสวงหาผลประโยชน์บ้านเรา นะถ้ามันมาทำงานมันก็มาเอาผลประโยชน์บ้านเราไปก็คือแลกเอาเงินไปไง ไม่มีมันเรายังมีศรีลังกาเรายังมีอินเดียเรายังมีพม่าเรามีเวียดนามมีลาว จริงไหมครับแล้วทุกวันนี้ยังไม่เข็ดกันอีกไงครับ มันทำให้คนตายคนไทยต้องตายไปเท่าไหร่ทำทหารไทยตายไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกเอ้ามึงไม่แยกแยะเลยแยกแยะ แต่คำว่าแยกแยะมันต้องแยกแยะบนพื้นฐานของประวัติศาสตร์ คนเขมรหลายคนที่เรียนจบปริญญาตรีในเมืองไทยทำงานอยู่บนตึกทุกวันนี้แม่งกลับมาด่ากลับมานั่งด่าคนไทย มีถมเถไป ฉะนั้นเรื่องการเรียนดีหรือการเรียนเก่งมันไม่ได้บอกว่าโตขึ้นไปมันจะเป็นคนดีไงหรือโตขึ้นไปมันจะไม่ทำร้ายคนไทยไงไปเอาอะไรมาการันตีผมถามแค่นี้ ไปเอาอะไรมาการันตี มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับแต่การพิสูจน์ไม่ได้ก็หมายความไม่ได้ตัดโอกาสเขาเพียงแต่ว่าคุณไปเอาสัญชาติมา พ่อแม่คุณเขมรคุณก็ต้องเข้าไปเขมรไปเอาสัญชาติมาไปเอาประวัติมาแล้วอยากจะข้ามมาเรียนฝั่งไทยก็อยากจะข้ามมาเรียนก็เรียน แต่กฎหมายเขาให้เรียนก็เรียนต่อถ้ากฎหมายเขาไม่อนุญาตให้เรียนก็เรียนไม่ได้ก็เท่านั้นเอง ถ้าพ่อแม่เขาอยู่ไทยมีบัตรทำงานอยู่ในเมืองไทยเกิน10 ปีมีบัตรชมพูมีอะไรก็เข้ามาเรียนก็มีเขามีกฎกติกาเขาอยู่เขามีระเบียบเขามีพระราชบัญญัติเขามีข้อกำหนดเขาอยู่ก็อาศัยช่องว่างตรงนี้ก็เข้าไปเรียนได้ไม่ใช่ปัญหาแล้วถ้าอยากจะเรียนก็เรียนผ่าน video conference เรียนผ่าน video call ดิ อยากจะเรียนก็ต้องลงทุน เด็กไทยแม่งมีเป็นแสนแม่งไม่ได้เรียนหนังสือนี่มีตั้งเยอะแยะแม่งไม่ไปแสวงหาไอ้เหี้ย อย่างนี้มันไม่ได้หรอกคือจะมาโลกสวยก็ไม่ไหวไงจริงไหมครับ คนไทยเนี่ยต้องให้โอกาสคนไทยก่อนไม่ใช่ไปให้โอกาสคนต่างด้าว นะครับแล้วผมรังเกียจคนพวกนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าผมพูดเพราะอคติบอกใช่ กูยังไม่เคยเห็นเขมรคนไหนแม่งเหมือนกับไอ้เจเมื่อวานเลยที่แม่งแฉเรื่องจริงหมดนะถ้าแม่งแฉเรื่องจริงอย่างนี้เนี่ยแม่งน่าจะยกย่องมาเป็นคนดีกล้าพูดแต่อย่างนี้ผมบอกเรียนดีคนเรียนดีๆแม่งโตไปเป็นโจรเยอะแยะ จริงไหมครับผมไม่ใช่คนโลกสวยนะเราจะบอกอย่างนี้ก่อน เอาละครับถ้าคลิปนี้พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ฝากกันแสดงความเห็นมานะครับว่าท่านคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนก็นะครับมีทั้ง QR code มีทั้งปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ